สวัสดีค่ะ เพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะ พบกับลุงเปียป้านุชอีกแล้วนะคะเช้าวันนี้นะคะ เราเจอกันเปลี่ยนสถานที่ค่ะ วันนี้ขอเข้ามาอยู่ในห้องพระหน่อยนะคะ ขอบคุณน้องๆและเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะคะ เจอกันพบกันอีกแล้วเช้าเช้าค่ะ สุขสดชื่นแจ่มใสนะคะ ในเช้าวันนี้เนาะขอบพระคุณค่ะ1 ล้านดวงใจที่เข้ามาพูดคุยกับ pia nuch ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ Good morning everyone. Today I'm sitting in the puja room. Make a merit to everyone. Thank you. ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้านุชเสมอมาเลยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เจอกันพบกันเช้าๆแบบนี้ค่ะ แต่ที่นี่วันนี้ร้อนแต่เช้าเลยนะคะ น้องๆ วันนี้ที่นี่ร้อนค่ะ คิดว่าจะหมดแล้ว คิดว่าฤดูร้อนจะหมดแล้วก็ยังไม่หมดค่ะ ยังร้อนอยู่เหมือนเดิม ก็บ่นๆไปอย่างนั้นละค่ะ ไม่รู้ไม่มีเรื่องอะไรจะบ่น <laughs> ก็บ่นบ่นบ่นไปตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าก็บ่นไปเรื่อยๆ ไม่บ่นเรื่องอากาศก็บ่นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ pia nuch ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้าเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้ค่ะ ทุกทีเราจะไปตั้งกล้องข้างนอกเนาะวันนี้ ร้อนด้วย ก็เลยต้องอยู่ข้างในบ้านค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ น้องๆที่เข้าเป็นกำลังใจให้กับ pia nuch ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไหว้พระไปด้วยกันนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เข้าห้องพระ <laughs> ไหว้พระ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ คุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์ลงไลฟ์คุณสมศักดิ์แล้วเหรอ เนี่ยเนาะ คนไทยอยู่ที่ไหนก็มีพระเป็นที่พึ่ง วันไหนเหงาก็เข้าห้องพระ สุขก็หลงระเริงอยู่ ถ้าวันไหนมีทุกข์ก็หันหน้าเข้าหาพระ นี่แหละค่ะ สิ่งยึดเหนี่ยวของเราที่เราอยู่ไกลจากพี่จากน้องเราก็ได้นี่แหละค่ะ ยึดเหนี่ยวจิตใจเรา อ๋อเหรอคะ ขอบคุณนะคะ นี่เป็นพระพุทธรูป พระพุทธชินราชนะคะ นี่นำ อ๋อ เพิ่งลงใช่ไหมคะ อันนี้นำมาจากเมืองไทยเลยนะคะ มาจากวัดใหญ่พิษณุโลกเลยค่ะ มีเพื่อนมาก็ได้คุยเนาะ คลายเครียด <laughs> เพื่อนมาก็ได้คลายเครียด ได้คุยเมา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  อยู่นี่ก็10:25แล้วค่ะ นี่ก็10:25แล้ว เดี๋ยวเพิ่งจะ เสร็จ breakfast ไปเสร็จตอนเพิ่งดื่มกาแฟตอนเช้าไปเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวก็ถึงอาหารเที่ยงอีกแล้ว เนี่ยก็ต้องเดี๋ยวเตรียมอาหารอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็ได้เตรียมอาหารอีกแล้ว สำหรับมื้อเที่ยง วันนี้น่าจะผัดเผ็ดปลาแซลมอนค่ะ เตรียมไว้ละ ถ้าอยู่เมืองไทยป้านุชไม่ทำอ่ะป้านุชไปซื้อเลยค่ะ อยู่นี่ต้องทำเองค่ะ วันนี้ก็ยังอากาศร้อนเหมือนเดิม วันนี้ก็อากาศร้อนเหมือนเดิม คิดว่าจะหมดแล้วอาทิตย์นี้ก็ยังร้อนอยู่ค่ะ ก็บ่นไปงั้นละค่ะ อยู่มาหลายปีแล้วก็ร้อนอย่างนี้ละค่ะ <laughs> ตามภาษาคนขี้บ่นเนาะ บ่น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 ไปเรื่อย แต่ข้างนอกลมดีนะคะ แต่ว่าเป็นลมร้อน ข้างนอกก็ลมดีเป็นลมร้อนค่ะ ต้องปิดหน้าต่างหมดเลยไม่งั้นก็โอ้ยร้อนค่ะ อยู่นี่ก็ร้อนเหมือนกันล่ะ อ๋อเหรอคะ โอ้ที่นี่ กลางคืนอากาศสบายค่ะแต่กลางวันนี่ร้อนสุดๆเลย40นั่นแหละค่ะ ใช่แถวนั้นร้อน แถวร้อยเอ็ดเนาะกลางวันก็ร้อนกลางคืนก็หนาวอยู่แล้วค่ะ อากาศมันร้อนอะป้านุชต้องเปิดพัดลมไว้ให้ โทรศัพท์ด้วยไม่งั้นโทรศัพท์ก็ร้อนไปด้วยถึงไม่สามารถที่ออกไปข้างนอกได้ แถม Wi-Fi ไม่ถึงด้วยค่ะ อะไรต้องเปิด พัดลมให้หน่อยหนึ่ง เปิดพัดลมไว้เพื่อระบายอากาศค่ะ เปิดไว้ เปิด ออกมาเต้น ออกมาเต้น ข้างนอกลมดีดี ลมแบบร้อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ คุณสมศักดิ์จากแม่น้องแฝดนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันแหละแม่น้องแฝดเอ้ย วันนี้ร้อนแต่เช้า ขอบคุณ แม่น้องแฝดแล้วก็คุณสมศักดิ์นะ คุณวิรัตด้วยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับ pia nuch ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ๋อ เริ่มเย็นแล้วเหรอคะ โอ้ ที่นี่ร้อนค่ะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะ เริ่มอากาศจะเย็นขึ้นแล้ว เย็นอยู่วันเดียว โม้ไปวันเดียวว่าอากาศเย็นค่ะ วันนี้กลับมาร้อนอีกแล้ว ร้อนสุดๆเลยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว pia nuch ขอ ลงไลฟ์ก่อนนะคะ โทรศัพท์ pia nuch มันเริ่มร้อนแล้วค่ะ ขอบคุณอีกครั้งเลยนะคะ นี่เป็นกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ